แปด ความเชื่อวิธีเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ มินยู channel สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องโชคลาภดวงชะตาและก็ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องที่งมงายนะคะ เพราะว่ามีอีกหลายคนที่เลือกวิธีเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ โดยอิงความเชื่อและก็ความสามารถในการเก็บเงินมากขึ้น และวิธีบางวิธีนะคะก็ยังถือว่าเป็นการจัดระเบียบการเก็บเงินให้กับตัวเองไปในตัวอีกด้วย ลองมาดู แปด ความเชื่อนี้นะคะ เรื่องการเก็บเงินบนโลกโซเชียล โดยเฉพาะการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เนื่องจากว่ากระเป๋าสตางค์ถือว่าเป็น ประการด่านแรกเลยนะคะ ที่จะต้องเก็บเงินของเราก่อน ถ้าเก็บให้ดีก็จะได้ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อของอะไรก็ได้ที่ง่ายขึ้นค่ะ หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบเก่าแสนหลุดลุ่ยทำให้เงินทองรั่วไหลค่ะ เมื่อใช้กระเป๋าสตางค์ใบเก่ามาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะพิจารณานะคะว่ามีร่องรอยชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ไม่ควรที่จะฉีกขาด หรือว่ามีด้ายหลุดลุ่ยออกมานะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลให้เงินทองของเรานั้นรั่วไหลออกมาด้วย เก็บเงินไม่อยู่เหมือนว่าเงินทะลุออกมาสมกับสภาพกระเป๋าค่ะ ทั้งนี้ในหลักความเป็นจริงแล้ว การใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสภาพยับเยินนะคะ ก็ยังจะทำให้เป็นคนบุคลิกไม่ดี รวมถึงเงินด้วยนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะหล่นหายตามรอยรั่วของกระเป๋าสตางค์อีกด้วย สอง กระเป๋าเรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อที่บอกว่า เงินที่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนตุงนะคะ จึงจะทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และก็เงินเก็บเงินไม่อยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่าแต่ละคนคงมีบัตรต่างๆ เช่น บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้มตามร้านค้า หรือว่าร้านอาหารค่ะ นามบัตร หรือแม้กระทั่งว่าใบเสร็จที่ยัดไว้ตามมุมนะคะ นอกจากจะไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังบ่งบอกถึงวินัยที่ไม่ดีของผู้ใช้ แล้วก็ทำให้กระเป๋ากระเป๋าสตางค์ของเราน่ะเสียรูปทรงด้วยนะคะ วิธีการแก้นะคะก็คือควรทิ้งใบเสร็จหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ แยกออกเป็นสองกระเป๋าหรือว่าสองใบก็ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ที่มีซิปไว้ที่ใส่มีซิปไว้ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เก็บบัตรนะคะ อย่างน้อยก็แยกเป็นสัดส่วนก็ดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกความเชื่อที่ว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิปนะคะ เพราะว่ายิ่งจะช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้น สาม หัวใจหลักอยู่ที่การจัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ค่ะ จะเก็บเงินในกระเป๋าอย่างไรก็ได้นะคะ แต่จะต้องมีระเบียบนะคะ แยกเหรียญ แยกแบงก์ แล้วก็บัตรต่างๆ ให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรที่จะปล่อยให้แบงก์ยับหรือว่ามีรอยพับนะคะโดยเหตุนี้จึงมีความเชื่อค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวดีกว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะว่าสามารถวางแบงก์ลงไปได้โดยที่ไม่ต้องพับนะคะ แล้วก็เรียกทรัพย์ได้ดีกว่า บางคนก็เชื่อว่าการเรียงแบงก์ให้หันไปทางเดียวกันก็ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ สี่ อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า การมีเงินอยู่หรือว่าเก็บเงิน ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเผื่อแผ่หรือว่ายังเผื่อไปถึงในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินสด การมีบัตรเครดิตอย่างเดียวไม่สามารถนำไปใช้ได้ทุกที่นะคะ ห้า หลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์มือสอง กระเป๋าสตางค์มือสองนั้นจะมีพลังงานของเจ้าของเก่าอยู่นะคะ ซึ่งคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าพลังงานนั้นจะเป็นพลังงานดีหรือว่าเป็นพลังงานร้ายนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเก็บเงินของคุณด้วย หก เลือกสีกระเป๋าให้ถูกโฉลก เหมือนเวลาเลือกสีเสื้อผ้า ในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะคะ อันที่จริงแล้วมีหลายสำนักที่ออกมาแนะนำ แต่เราจะขออิงจากอของคุณหมอช้างนะคะ ที่สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับวันเกิดโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ สีที่ถูกโฉลกก็คือสีขาว สีครีม สีน้ำตาล หรือว่าสีดำไปเลยนะคะ วันอังคาร สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาลค่ะ วันพุธกลางวัน สีเขียวและสีม่วง วันพุธกลางคืน สีขาวและสีม่วง วันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ วันศุกร์สีฟ้าและสีชมพู วันเสาร์สีดำ สีน้ำตาลและสีเทา ส่วนวันอัง อ่า ส่วนวันอาทิตย์นะคะ สีแดงและสีเขียวค่ะ เจ็ด พกเครื่องรางประจำตัวไว้ในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองที่จะช่วยให้เก็บเงินมากขึ้นนะคะ โดยเครื่องรางของขลังที่เขาพกกันก็จะมีหลายสิ่ง ยกตัวอย่างเช่น เงินขวัญถุงค่ะ เงินขวัญถุงหรือว่าเงินก้นถุง คือเงินที่เจ้าของกระเป๋านั้นตั้งใจที่จะเก็บไว้โดยที่ไม่ใช้นะคะ โดยเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า มีเงินเก็บมากขึ้น ซึ่งเงินขวัญถุงนั้นก็ได้มาจากหลายแหล่งขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนค่ะ เช่น ได้มาจากญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ จากพระจากเจ้า เก็บตามหลักนักกษัตริย์นะคะ เนื่องจาก เป็นเลขลงท้ายปีเกิดนะคะ ในขณะที่บางคนก็แอบซุกแบงค์ตามซอกหลืบนะคะ โดยที่เลือกเก็บแบงค์ที่เป็นเลขเก้าเยอะๆ แล้วก็แบงค์เลขสี่เป็นต้นค่ะ เครื่องรางจีนเสริมโชคลาภค่ะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นเหรียญจีนโบราณสามเหรียญนะคะ เรียงกันแล้วก็ห้อยด้วยด้ายสีแดง ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์เนี่ยของความเป็นเอกภาพนะคะ อันทรงพลังระหว่างฟ้าและดิน คุณสมบัติของเครื่องรางนี้ก็คือทำให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ แปด ปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณค่ะ เมื่อเรากลับถึงบ้านนะคะ ให้นำกระเป๋าสตางค์เนี่ยออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะสมการในการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนโต๊ะหรือว่าบนพื้นนะคะ ในห้องน้ำหรือว่าที่ไหนก็ตามที่คิดว่าไม่สะดวก ควรที่จะรักษาให้เขาเหมือนกับว่าเป็น เขาเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วการทนุถนอมและก็มอบความรักให้กับกระเป๋าสตางค์ก็จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์นั้นดึงดูดเงินเข้ามานะคะ มาคุณก็จะทำให้จะทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาด อีกทั้งยังเป็นการเก็บกระเป๋าสตางค์ที่เป็นทางเป็นที่เป็นทางทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาบ่อยๆค่ะ ท้ายนี้ยังมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณเก็บเงินอยู่นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องมีวินัยในการเก็บเงินค่ะ ซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องมีการวางแผนเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตนเองนะคะว่าจะต้องเก็บเงินเพื่ออะไร ยกตัวอย่างเช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ แล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะเก็บเงินจริงๆค่ะ ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถเข้าสู่เส้นทางการเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายๆนะคะ หากขาดสิ่งเหล่านี้ต่อให้คุณจะเล่นทริคหรือว่าอิงฮวงจุ้ยสักแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถเก็บเงินได้ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่อง สำหรับในคลิปหน้านั้น เราจะนำสาระอะไรมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังอีก รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ